สวัสดีค่ะทุกคนมา กลับมาทำเห็ดกันต่อ นึกอะไรขึ้นได้ก็เลยเอ๊ะขอทำคลิปตัดขาเห็ดต่อดีกว่า ฝนใน นึกขึ้นได้แล้วว่าจะพูดอะไรนะคะ วันนี้จะมาพูดว่า แต่ก่อนเนาะฝนเคยคิดว่าเอ๊ะทำไมเรานั่งรถไปข้างทางนี้เราเห็นเห็ดเยอะจังเลยข้างทางเห็ดถั่วฝรั่งเห็ดอะไรก็ตามค่ะขึ้นแล้วขับรถไปข้างทางจะเห็นเยอะมาก แล้วก็หลายปีมาแล้วนะทุกคนฝนไม่ค่อยเห็นแล้วฝนว่าเอ๊ะ ก็ไม่มีคนเก็บแล้วเห็ดมันจะหมดไปไหนอะมันมันเป็นอะไรของมันมันเป็นเพราะ อ่าสภาพอากาศหรือเปล่าเนาะตอนนี้ฝนรู้สาเหตุแล้วทุกคน ฝนเลิกงานมาฝนเจอคนเก็บเห็ดข้างทางทุกคนโอ้โหในเมืองนะคะ เจอคนเก็บเห็ดแบบว่าอ่าสาวเอเชียเรานี่แหละค่ะ เรียงแถวกันเก็บเลยทุกคนเยอะมาก แล้วฝนไม่รู้นะว่าเป็นคนไทยหรือคนอะไรฝนขอเรียกว่าคนเอเชียแล้วกันเพราะว่าผู้หญิงเอเชียเราเนี่ยแหละ เรียงแถวกันเก็บเลยค่ะ โอ้ฝนว่าแล้วทำไมเอ๊ะทำไมจะไม่คุยกับพี่ไม้ตลอดนะปกติเราขับรถผ่านตามข้างทางเราจะมองเห็นเห็ดเห็นอะไรเนาะแต่ฝนไม่ได้เก็บหรอกนะข้างทางนะทุกคนฝนพูดถึงไงเนาะเราขับรถแบบว่า ผ่านเงี้ย เราจะเห็นเห็ดขึ้นเยอะอย่างเงี้ย ว่าทำไมไม่เห็นรู้แล้ว เขามาเก็บเห็ดตอนกลางวันเนี่ยแหละค่ะวันเลิกงานตอนกลางวันแล้วเห็น เรียงแถวกันแบบว่าเรียงหน้ากระดานกันไปเลยค่ะ นี่ไงเป็นเหตุผลที่แบบ เป็นเหตุผลที่แบบว่า เวลาเก็บเห็ดฝนถึงไม่บอกใครอ่ะฝนถึงพยายามที่จะไม่เห็นบรรยากาศนะคะทุกคน คือแบบว่า เราห้ามบอกใครเด็ดขาดนะเก็บเห็ดเนี่ยใครจะว่ายังไงก็ช่างสนิทขนาดไหนผมก็ไม่บอกหรอกนะ เออแล้วอยากอยากจะโกรธผมก็โกรธนะไม่ได้แคร์นะ เออ <laughs> ไม่บอกใครทั้งนั้นแหละ บอกไปเดี๋ยวเราก็เสียเที่ยวเสียที่ของเรา แต่ผมไม่กล้าบอกอยู่แล้วแหละเพราะเดี๋ยวพี่ไม้ว่าเอาพี่ไม้นี่แหละยิ่งเขายิ่งห้ามเราฝรั่งนี่แหละ เขายิ่งดุเรา <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเหนื่อยกับการพาฝนไปตะเวนหาเห็ดไง เออกว่าที่เราจะเจอ เห็ดเนี่ยเราก็ใช้เวลานานมากกว่าที่เราจะเจอสถานที่ที่เราเก็บเห็ดแล้วเราจะไปบอกตรงนี้นะง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ ให้ไปบอกให้เขาไปเก็บในที่ของเราไปเก็บก่อนเราเนี่ยเหรอไม่เอาหรอก ห่วงกินนะบ่ห่วงเลยทุกคน <laughs> แต่ห่วงเก็บ เออ ห่วงกินนะไม่ห่วงแต่ห่วงเก็บ คือเห็ดเห็ดเผิ่งขาลายเนี่ยฝนบ่ห่วงมันหลายอีหลีเห็ดเผิ่งขาลายเนี่ย เต็มภูเขา ไปตรงไหนมันก็เยอะ ไอ้ที่ห่วงจะเป็นเห็ด เห็ดผึ้งหวานเสียเห็ดผึ้งหวานเห็ดไก่ทอดเงี้ยเอออันนี้เราจะไม่บอก เห็ดเห็ดผึ้งหวานก็ถือว่าหายากนะในเมืองฝนนะในอ่าเมืองแฟร์แบงค์เนี่ยต้องไปไกลค่ะ อย่างที่บอกผมก็ไปเก็บขึ้นเขาสูงๆนู่นที่มันออกเยอะๆนะ แต่ปีนี้เราก็ไปได้ไม่เยอะเพราะ ฝนว่าแล้วที่ฝนก็พูดไปแล้วเนาะไม่รู้พูดยังพูดแล้วล่ะตอนที่วันที่ไปเจอแม่น่ะ แม่พี่ไม้อ่ะ แกบอกว่าเดือน อ่า สิงหาวันที่แปดสิงหาที่ผ่านมาน่ะ หิมะลงบนเขาอ่ะ โอ้อันนี้แข็งแล้วทุกคน หิมะลงก็เป็นเหตุสาเหตุที่แบบเห็ดผึ้งหวานเขาไม่ออก นี่ทุกคนเห็นไหมเขาเปลี่ยนสีแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว แต่เท่าที่รู้เนาะปีนี้ทางไอ้ยุโรปเขาก็แบบไม่ค่อยมีเห็ดเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนเนาะไม่มีฝน มันก็เป็นสภาพอากาศมันก็มีส่วนนะคะ มีส่วนเต็มๆเลยล่ะ อย่างเห็ดไอ เห็ดหลายอย่างนะคะทุกคนแบบว่าที่ทางอื่นเขามีเห็ดอะไรอะค่ะเห็ดดำขาส้มอะถ้าทางที่ถ้าในหนังสือเห็ดของ阿拉斯ก้าเขาจะเรียก winter นะคะ winter อ่า chanterelle ก็คือเห็ดมันปู หน้าหนาว เขาเรียกเห็ดมันปูหน้าหนาวแต่เขาก็เรียกเห็ดอะไรเห็ด เห็ดอะไรเห็ดดำขาส้มอะไรของพวกเขาอะนะ เออเห็ดอันนั้นอะถามว่าเมืองเมืองแฟร์แบงก์ฝนนะไม่มีแต่เมืองแองเคอริจอะเขามี แล้วก็ แองเคอริจก็阿拉斯ก้าเนาะแล้วก็อะไรอีกอะเห็ดไอ หนังแกะหรือเปล่าที่ฝนเคยได้น่ะ อันนั้นก็ มีปีเดียวแค่นั้นแหละที่ฝนเก็บนะทุกคนนอกนั้นเขาก็ไม่ไม่เห็นละแล้วก็มีที่เดียวจุดเดียวตั้งแต่ฝนไปตะเวนเก็บเห็ดมาของเมืองแฟร์แบงค์นะคะ แฟร์แบงค์นี้จะอยู่ทางเหนือของเมืองแองเคอริจเพราะว่าเราจะอยู่สูงกว่าเราจะหนาวค่ะ เพราะฉะนั้น เห็ดมันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเราอยู่ที่สูงมันก็หนาวเร็วอะเนาะ เออแต่ถ้าเมืองแองเคอริจอะทางนู้นเขาฝนดีนะทุกคนอากาศเขาจะไม่หนาวเหมือนกับทางนี้นะ ทางนู้นนะเห็ดเยอะอยู่ เห็ดหลายอย่างน่ะ มี แต่เห็ดไม่ทางเมืองแฟร์แบงก์อะเมืองฝนอยู่อะไม่มีค่ะ หลายคนถามเข้ามามีไหม เห็ดไอ้มันปูหน้าหนาวเนาะ เห็ดดำขาส้ม ตอนนี้เห็นพี่พี่อีทเขาพี่อีทที่อยู่เมืองแองคริดแกก็ไปเก็บอยู่ค่ะ แต่เมืองแฟร์แบงค์ไม่มีค่ะ แฟร์แบงค์นี่ต้องแบบอากาศดีๆนะคะ ถ้าอากาศหนาวมาเร็ว ไม่ว่าจะเห็ดอะไรก็ตามเราก็จะอดเก็บนะคะ ทุกคนเข้าใจไหมว่าขั้วโลกอ่ะ ขั้วโลกเหนือน่ะ เข้าใจไหม เมืองหิมะน่ะ ยุโรปกับกับ阿拉斯ก้าหรือว่าอเมริกาเมืองล่างก็ไม่เหมือนกันนะฝนอยู่ทางฝนอยู่ทางเหนือทางเอขั้วโลกเหนือ จะเอาไปเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้นะ อเมริกามันกว้างใหญ่ไพศาล阿拉斯ก้าก็คือรัสเซียนะคะ ที่อเมริกาไปซื้อมานะคะ นี่ จะรีบทำกันค่ะ รีบทำให้เสร็จก่อนพี่ไม้เลิกงาน เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์เผื่อแบบว่า เผื่อจะอ้อนให้เขาพาไปได้อีกนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้มัน เอ่อ มัน เราจะได้หยุดไง วันจันทร์ไง ผมก็จะได้บอกเขาว่า ก็นี่ไงยู ยูก็ได้วันเต็มๆเลยอะ อาทิตย์กับจันทร์ไง ฉันจะไม่ยุ่งกับยูเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ลุ้นขอให้แกพาไปอีกรอบนึงค่ะ แต่พี่ไม้เขารู้มันคือความสุขของฝนนะเนาะมันก็แล้วแต่คนเนาะทุกคน มันชอบจริงๆนะ บอกไม่ถูก มันคือความสุข มันคือความสุข อันนี้เห็นไหมเราขูดมาแล้วเขาก็เริ่มดำบางคนเขาก็ชอบช้อปปิ้ง บางคนเขาก็ชอบอะไรอะ กิจกรรมในเมืองชอบดื่มชอบ drink อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน อันนี้ความชอบของฝนนะทุกคน โคตรชอบเลยอะ เข้าป่าเก็บเห็ดเนี่ย เอาเห็ดมัชนอนบางคนก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่อันนี้คือความสุขของฝนนะคะ ชอบเข้าป่าเก็บเห็ด ชอบอยู่คนเดียว ขาใหญ่ ขาใหญ่ ได้หรือเปล่าไม่รู้ เอ๊ะ ขาลายเขาจะไม่เหมือนผึ้งหวานนะทุกคน ถ้าแก่หน่อยอะขาเขาก็จะแข็ง อันนี้ผมก็เก็บมางั้นแหละ นั่นไง <laughs> เป็นอย่างเงี้ยกินไม่ได้นะ แข็งละ เสียดาย อันนี้ดอกก็ไม่น่าจะได้ละมั้ง ขนาดนี้ละ เอาอันนี้ออกเนาะ นี่ เอาอันนี้ออก เอาอันนี้เขา เอาอันนี้เขา ส่วนอันนี้เอาไปไว้ไปโยนหลังบ้าน เพียงขอให้ออก ทำไมต้องใส่คาถาด้วย อันนี้เราก็จะโยนหลังบ้านเรา หลังบ้านก็จะโยนแค่จุดเดียวนะคะ ตอนนี้คือให้มัน <laughs> เหม็นแค่จุดเดียว ก็จะเป็นจุดที่แบบว่าไอ้จุดที่ฝนเก็บไอ้เก็บดอกฟันสิงโตหญ้าฟันสิงโตนะคะ ตรงนั้นแหละ ก็จะมีเห็ดไปโยนเต็มเลยตรงนั้นอะ เพราะว่ามันไม่มีที่ไหนให้ฝนไปโยนได้แล้ว อันนี้เวลาเขาแห้งอะนะมันสิคล้ายๆเห็ดหอมนะทุกคน ไอ้ฟองน้ำเขานะ มันแล้วแต่คนชอบนะ นี่ อ่ะ อีกหนึ่งดอก นี่ก็แก่ แต่เวลา เวลามันอึดก็เก็บมาแกงได้เด้นี่ <laughs> ถ้าเป็นบ้านนอกเขาเนาะเก็บเบิดหั้นแหละเฒ่าก็ดีแม่นบ่ล่ะ แต่อยู่เมืองนอกมันหลายพี่น้องก็เลือกได้ค่ะ มันเลือกได้อยู่ เห็ดเขาเจ้าก็ดอกใหญ่เพราะว่าเอป่ามันสมบูรณ์นะคะ ป่าเมืองนอกเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ พอ ไม่เอาละพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อันนี้เป็นเห็ด giant funnel ค่ะ funnel มันก็จะมีหลายหลายแบบนะคะ แบบกินไม่ได้แบบกินได้นะคะ ต้องไปศึกษานะคะ ใครจะเก็บ อันนี้จะเป็นแบบ giant แบบใหญ่ๆ ขาสั้นๆนะคะ จะมี funnel สีขาวนะคะ เขาเรียก full funnel ก็คือแบบเป็นแบบ funnel แบบปลอมอะสีขาวอะดอกเล็กอะเกิดขึ้นเรียงกันเป็นแถวเลยน่ะ เห็ด แบบ เห็ดพิษน่ะ ไม่งั้นมันจะเรียก full เหรอ full funnel เป็นหลอก funnel หลอก นี่เดี๋ยวอันนี้ก็ตากค่ะ หอมคือจาวมะพร้าวเด้ออันนี้ค่ะสิบอกให้ หอมคือจาวมะพร้าว ถ้าดอกอ่อนๆแห้งแซ่บ นี่ โอ้โห โอ้โห ได้เยอะ ได้เยอะเลย ได้เยอะเชียว หลายอยู่เด้อพี่น้อง หลายอยู่เด้อ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ เห็ดอันนี้กันนะคะ เห็ดดินพี่น้องบัดนี้เห็ดดิน บอกน้องว่าจะตากเห็ดส่งไปให้ที่เยอรมนี ขอค่าส่งนาง มันส่งของไปให้น้องให้ พอดีเขามีเพื่อนมาที่อเมริกาเนาะ ส่งของไปให้น้อง หมดค่าส่งไปเจ็ดสิบห้าดอล ถ้าส่งไปเยอรมนีมันจะขนาดไหนเนาะ ขนาดอยู่ที่อเมริกาเหมือนกันนะเนี่ย เมืองล่าง แล้วนางบอกไม่ต้องส่งมา เดี๋ยวนางเก็บตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินมา มาเอาเอง เดี๋ยวนางจะ มาเก็บเห็ดด้วยมาเที่ยวด้วย เดี๋ยวนางบินมาเอาเอง ตอนนางไปเมืองไทยนางก็ซื้ออาหารทะเลส่งมาให้พี่ โอ้ย ค่า ค่าอะไรนะ ซื้อของกินอาหารแห้ง ยังไม่แพงเท่าค่าส่ง หมดค่าส่งเกือบหมื่น บอกที่หลังไม่ต้องส่งอะไรมาละ แพงเกิน จริงนะทุกคน ไม่ต้องส่งอะไรมาให้ฝนนะ มันก็มีนะคนที่แบบว่าส่งเวลาที่เราไอ้ให้ความรู้เขาเรื่องเห็ดเขาก็อยากตอบแทนน้ำใจอะไม่ต้องนะคะทุกคนไม่ต้อง ฝนยินดีและเต็มใจ ส่งของมามันแพงเถอะเด้ นี่ โอ้ยทุกคนเห็นว่านี่มันมีหนอน มีหนอนแล้วก็มีรา เย้ เดี๋ยวฝนเอาเศษเนี่ย เศษ อันนี้คือสปอร์นะคะ นี่ทุกคนฝนรู้แล้ว เดี๋ยวฝนชวนพี่ไม้เอาไอ้ ว้าคิดออกแล้วว่าจะเข้าป่ายังไงได้ เดี๋ยวฝนจะเอาเนี่ยแหละ เอาเศษเห็ดเนี่ยไปทิ้งในป่า ฮ่า รู้แล้ว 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 รู้วิธีเข้าป่าแล้ว บอกเดี๋ยวเอาสปอร์เห็ดไปทิ้งในป่า ถุงมือก็จะหมดละ ใช้ถุงเดิมไปก่อน ตัดเห็ด อันนี้เป็นสีของสปอร์นะคะ สปอร์เห็ดที่เขาร่วง ใส่กันนะคะ แก่เร็ว โตแล้วก็แก่เลยเห็ดอันเนี้ย เห็ดดินเนี่ย ฉันโตแล้วเดี๋ยวฉันจะแก่ละ อันนี้ที่ลอกมาในป่านะคะ ตากรุ่นเนาะ เห็ดตากมันหอมเด้อ อย่าดูถูกเห็ดแห้งเห็ดตากนะ มันก็หอมอร่อยของมันนะ มันก็มีเสน่ห์ของมันต่างหากนะ เห็นไหม อันนี้ดอกเล็กเขานะคะ แต่เขาก็ใหญ่ ยังแน่นเลย เนี่ย อันนี้แน่นจริงอะไรจริง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สวยเลย นี่ อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ด slippery นะคะ slippery jack ก็เป็นเห็ดผึ้ง อีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้เขาจะมีความเหนียวนะคะ ถ้าเก็บก็เก็บดอกเล็กนะคะ นี่ค่ะ ถ้าลอก เราต้องลอกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย หลังเขาจะเหนียวเหนียวค่ะ เห็นไหมเนี่ย อุ้ย ดอกเล็กไม่เท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกบานนะคะ ที่แบบว่าถ้าเก็บดอกบานๆมาต้องเก็บแยก เนี่ยเขาจะเหนียวเหนียว มันถึงไม่ค่อยเก็บนะคะ ถ้าเก็บดอกเล็กมา ดอกเล็กไม่ต้องลอกก็ได้นะทุกคน ลวกเลย ลวกหรือล้างแกงเลย ถ้าไม่สกปรก ถามว่าดอกใหญ่อะต้องลอกไหม ก็ไม่ต้องลอกอยู่ดีอะ ถ้ามันไม่สกปรก แต่ถ้ามันสกปรกเราก็ต้องลอกออกแค่นั้นแหละ นี่ สีสวยอยู่นะ เขาก็สีเหลืองๆนั่นแหละ แต่ว่า แต่บางทีนะทุกคนเวลาลวกออกมากลายเป็นสีม่วงนะ บางพันธุ์อะ พันธุ์ที่แบบออกสีแดงๆอะ ถ้าจำไม่ผิดเขาจะออกลวกแล้วจะเป็นสีม่วงค่ะ โอเคค่ะ คลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวนี่ค่ะ ยัง ยังเหลือเห็ดดินอีกเยอะเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำก่อนนะคะ ทำให้เสร็จก่อน นี่เห็ดก็ได้เยอะอยู่ค่ะรอบนี้ นี่นะคะ ที่เหลือที่จะไปนั่งทำ แล้วก็อันนี้ เตรียมจะเอาไปตากค่ะ ก็นั้นยังไม่ทำค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอไปทำเห็ดให้มันเสร็จก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย